สวัสดีครับมากันอีกแล้วปี 2024 เป็นปีที่ลามี่ออกปากกาเยอะมากๆซื้อกันไม่หวั่นไม่ไหวจริงๆนะครับ ไม่รู้จะออกอะไรกันนักกันหนานะอ่ะเมื่อมันออกเราก็เอามาดูครับนี่ ปากกาลามี่เปิดเลยแล้วกันไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ปี 2024 นี้ครับเป็นปีที่ออกตัว Special Edition นะครับออกตัว Special Edition นะ คือ2รุ่นครับ รุ่นตัวสีชมพูตัวนี้ ตัวสีชมพูตัวนี้ นะครับตัวนี้ชื่อ Cherry Blossom Cherry Blossom นะครับ และตัวสีเขียวตัวนี้ครับชื่อ Pina Colada มี2ชื่อด้วยกันนะครับ Cherry Blossom กับ Pina Colada นี่ แอบให้ดูจุกก่อน นี่ดูจุกก่อนจุกเก๋ไหมสีเหลือง Pina Colada สีแดงแดง Cherry Blossom เป็น Special Edition ของ Safari ปี 2024 นะครับปี 2024 ปีนี้ปากกาออกเยอะมากๆซื้อกันไม่หวั่นไม่ไหวไม่รู้จะทำยังไงแล้ว นะครับไม่รู้จะทำยังไงแล้วตอนนี้ปากกาลามี่เต็มบ้านไปหมดแล้วนะครับ ก็เลยซื้อมาแค่นี้ครับ <laughs> คือไม่เอาละผมขี้เกียจซื้อ fountain pen ละ คือซื้อมาก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แล้วก็ rollerball ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ ทุกวันใช้แต่ ไม่ใช่ rollerball สิ ballpoint pen หรือปากกาลูกลื่นนะกับปากกาหมึกซึมสองอย่างเนี่ยผมไม่ได้ใช้หลังๆผมชอบใช้แต่ตัวนี้ครับเรียกว่า ballpoint pen ballpoint pen นี่คืออะไร ขออนุญาตแกะมาให้ดูก่อน จริงๆพูดในทุกคลิปเลยนะครับคือปากกานี้ครับ M63 นะเบอร์ M63 หัวมีขนาด M ถ้าซื้อต่างประเทศจะมีขนาด B นะ ตัว ballpoint pen เนี่ยปากกามันจะเหมือนปากกาเคมีนะครับเหมือนปากกาเคมีเหมือนเขียนออกมาแล้วลักษณะตัว อักษรที่เขียนก็จะซึมๆเหมือนปากกาลูกลื่นแต่จริงๆว่ามันเป็นคล้ายๆเคมีคล้ายๆเจล นะ เหมือน เราเรียกมันว่า rollerball นะครับเราเรียกมันว่า rollerball นะ ตัวนี้ ไหนๆก็ถือตัวนี้ละ Pina Colada นะ Pina Colada นี่ สีเขียวสีเขียวเนี้ย ลามี่เคยทำจริงๆแล้ว เขียวอย่างนี้กับชมพูอย่างนี้ เคยทำพาสเทลปีที่แล้ว เคยทำพาสเทลปีที่แล้วสีใกล้กันเฉียดกัน ไม่ได้เหมือนเป๊ะเฉียดกันนิดหนึ่ง นะเฉียดกันนิดหนึ่ง แต่ Pina Colada เนี่ยนะครับปีนี้อย่างที่เคยบอกในคลิปก่อนๆนะครับว่าเฮ้ย Lamy เริ่มมีลูกเล่นคือไม่ทำสีเดียวกันทั้งด้ามแบบเก่าแล้ว นะสีเดียวกันทั้งด้ามแบบเก่าไม่ทำแล้ว เพราะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ มันก็มีคนใช้ Lamy หลายคนชอบเอาตัว grip จับเนี่ย ของตัวนี้ไปแลกตัวนั้นตัวนั้นมาแลกตัวนี้นะ ก็มีคนใช้แบบนี้อยู่แล้วนะ Lamy เขาก็เลยเฮ้ยปีนี้เขาทำแบบนี้เลยดีกว่าก็คือตัวด้ามเขียว ตัว grip จับและตัวหัวเหลือง นะ ตูดเขียวและ ตัวปอก หัวเป็นสีเหลืองขีดเดียวคือ rollerball นะครับและคลิปสีเหลืองตามไส้ข้างใน เห็นไหมมีความสวยงามนี่มีความสวยงาม นะครับมีความสวยงาม เราจะเห็นว่าเฮ้ย มันเปลี่ยนไปมันไม่เหมือนเก่ามันมีความสวยงาม เพราะว่าเดิมเนี่ยตั้งแต่ Lamy ขายมาเนี่ยไม่ค่อยได้ mix แบบนี้หรอกอย่างนี้เขาเรียก mix and match นะครับ นะ ก็คือตัวนี้คือ Pina Colada นะครับตัวนี้คือ Pina Colada ตัวนี้ Cherry Blossom Cherry Blossom เนี่ยชื่อเต็มๆมันมีอยู่ มันชื่อ Summer Cherry Blossom Summer Cherry Blossom มันออกขายช่วง Summer นะ Cherry Blossom นะ Cherry Blossom คืออะไรดอกซากุระนี่เหมือนสีดอกซากุระไหม เหมือนสีดอกซากุระไหม ให้ดูข้างในครับแกะออกมาเป็นแดง ไส้ข้างในเหมือนเดิมครับแกะให้ดูเฉยๆว่าอันนี้แดงทั้งท่อนนะท่อนนี้คือแดงทั้งท่อนท่อนนี้คือชมพูทั้งท่อนนะครับ การแกะสลักตัวลามี่ลงไปบนด้ามเนี่ยผมว่าเดี๋ยวนี้สลักได้สวยงามนะสลักได้สวยงามนะครับสวยจับแล้วรู้สึกดีนะครับตูดสีเดียวกับปากกานะครับตูดสีเดียวกับปากกา นะหัวโอ้จับถนัดมือ จับถนัดมือนะครับจับได้ถนัดมือสีแดงโอ้สวยจริงๆนึกแล้วเสียดายน่าจะเอา fountain pen มาด้วยไม่เป็นไรเอาแค่นี้แหละมันเยอะดูแลไม่ไหวนะครับไม่งั้นต้องมานั่งคอยล้างคอยเช็ดคอยเคลียร์หมึกโอ้ยปวดหัวนะครับเอาเท่านี้ดีกว่านะครับนี่สวยไหม นะครับสวยไหม เราจะเห็นว่ามันมี Summer Cherry Blossom แล้วก็ Pina Colada นะครับสองสี grip ตัวนี้ก็สีแดง หัวจุกก็สีแดงนะ grip สีแดงสวย เดี๋ยวนี้ Lamy เริ่มทำ grip หลากหลายนะครับ ตัวก่อนหน้าก็เป็น grip ทองนะ ตัวนี้ก็เป็นเมื่อก่อนมันจะเป็น grip เงิน grip ดำนะครับ grip สีเงินนะเดี๋ยวนี้เริ่มทำหรือเป็น grip สีเดียวกับปากกา เดี๋ยวนี้เริ่มทำให้มันมีความแตกต่างออกมานะครับ มันก็จะดูมีความสวยงามมากขึ้น เช่นเดียวกันครับ ปากกาพวกนี้เขาทำออกมาขายเนี่ย มันจะมีตัว fountain pen ก็คือปากกาหมึกซึมนะแล้วตัวนี้ที่โชว์ให้ดูคือ rollerball ปากกาเคมี ปากกาเจลนะครับ แล้วก็มีตัว ballpoint pen ก็คือปากกาลูกลื่นนะครับ แล้วก็บางรุ่นมีปากกาดินสอนะ ซึ่งปากกาดินสอผมไม่เคยซื้อเลยเพราะไม่เคยใช้นะครับ และตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเอาแค่นี้พอละ มันไม่ได้ใช้เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย เราใช้อยู่แค่ballpoint pen เท่านั้น ผมว่ามันใช้ง่ายใช้สะดวกพกพาง่ายนะครับ ไม่เป็นภาระมากแค่เปลี่ยนไส้เปลี่ยนไส้เปลี่ยนไส้จบ ซื้อไส้ใหม่เปลี่ยนเขียนหมด ซื้อไส้ใหม่เปลี่ยนจบ ไม่ต้องมานั่งสูบหมึกนะแต่ยังไงก็ยังต้องใช้หมึกอยู่ เพราะว่าปากการุ่นเดิมผมยังมีเยอะอยู่นะครับ ก็นะครับฝากไว้นะครับสำหรับ Special Edition ปี 2024 นี้นะครับนะย้ำอีกทีหนึ่ง ตัวนี้คือ Summer Cherry Blossom นะครับนะ 2024 Special Edition Safari Safari คือปากกาที่เป็นปากกาพลาสติกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็น Pina Colada นะเป็น Safari เหมือนกันนะครับ เป็น 2 ตัวที่ออกจำหน่ายเป็นรุ่นพิเศษสำหรับปี 2024 นะครับ ก็ฝากไว้กดไลค์กดกระดิ่ง กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ